สวัสดีครับพี่น้องครับ บ้านสวนโฮมฮัก channel มาแล้วครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องนะครับ มาหาเลาะหน่อไม้นะครับ ผมว่าหลังจากฝนตกแล้วนะครับ ไผ่จะออกหน่อบ่นะครับ ผม นี่เป็นไผ่กิมซุงนะครับเด้อ ไผ่กิมซุงที่เฮาปลูกไว้นะครับ ผม นี่ครับ อันนี้กอนี่ก็ โอ้ย มีหน่อหนึ่งครับพี่น้อง มีหน่อเดียว นี่ครับ โอ้ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับปีนี้ ปุ๋ยบ่ได้ใส่ครับ ฝุ่นก็บ่ได้ใส่นะครับ เกิดแบบธรรมชาตินะครับผม นี่ครับ โอ้ ต้นไผ่ล้มครับพี่น้อง ต้นไผ่ล้ม <laughs> ล้มพายุนะครับผม ฝนตกเมื่อคืนนะครับ เฮ็ดให้ต้นไผ่ล้ม เดี๋ยวเราก็จะได้มาเอาออกนะครับ ตัดสั้นๆ แล้วก็เอาไปปลูกนะครับ ขยายได้นะครับผม ขยายปลูกง่ายๆ นะครับ หน้าฝนแฮ่งแต่ปลูกติดเร็วนะครับ อู้ มีหน่อนำครับพี่น้อง หน่อน้อยๆ กำลังสิออก กำลังอวบๆ นะครับผม เดี๋ยวเอาไปปลูกหม่องคันแทใหม่นะครับผม อุ้ย พี่น้องครับ ยาวครับ หน่อไม้ยาวแล้วนี่ สิได้เอาออกไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มแล้วครับ ช่วงนี้นะครับ ฝนตกนะครับ เฮ็ดให้ไผ่เฮาออกหน่อเร็วกว่าปกตินะครับผม อันนี้แค่เป็นโซนของคันแทนานะครับผม เป็นโซนของนาข้าวก่ำนะครับ ที่ปลูกไผ่ไว้บนคันนานะครับ ต่อไปเฮาจะไปเบิ่งในสวน ครับพี่น้องครับ เฮาเข้ามาเบิ่งในสวนเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่คอกไก่ไข่นะครับผม นี่ อันนี้ก็ตัดออกนะครับ ย่านมันขึ้นไปพาดสายไฟนะครับ ข้างเทิงมีสายไฟนะครับผม ก็เลยจำเป็นต้องตัดออก <laughs> นะครับ ก็ตัดแต่งได้เป็นบางส่วนนะครับ บางส่วนก็ยังตัดแต่งบ่ทันได้นะครับ นี่อันนี้ก็ปลูกใหม่นะครับ นี่ มันก็ล้มแบบกอวังหันล่ะครับ ล้มแบบกอที่ว่าถืกพายุนั่นแหละครับ น้ำหนักมันหลายครับ ไผ่กิมซุง เนื้อมันหนา เนื้อมันหนา เนื้อมันตันนะครับผม น้ำหนักมันหลาย มันก็เฮ็ดให้เอ็นล้มได้ง่ายนะครับ เวลาลมพายุมา นี่ก็ปลูกไว้คือกันครับนี่ เอาเหง้ามาปลูกเลยครับพี่น้อง ง่ายนิดเดียว บ่ได้ตอนยากนะครับ นี่ครับ แตกแหนงออกมาใหม่แล้วก็ขึ้นใบใหม่นะครับ อีกบ่โดนก็คงจะออกหน่อนะครับ ต่อไปนะครับผม นี่ครับ ทางนี้มีหน่อบ่เนาะ โอ้นั่น อู้ หน่อนี่ก็ยาวแล้ว ยาวแฮงเลยพี่น้อง ทั้งยาวทั้งใหญ่พุ้นนะ ต้องตัดออกได้นี่ครับนี่ บ่แม่นสิได้อันกระปุกใหญ่หนึ่งพุ้นบ่นี่ หน่อไม้ส้มก็ได้ นี่ครับ นี่กำลังสิออกหน่อใหม่ก็มีครับพี่น้อง กำลังจะออกใหม่นะครับ นี่ครับ อันถัดมานี่ก็จะมีปลูกกระเจียวแทรกไว้อยู่ในป่าไผ่นะครับผม แทรกไว้บ่ได้เอาหุ่นยากนะครับ หญ้าบ่ค่อยมีเกิด เพราะว่ามันบ่ได้แสงนะครับผม ต้นไผ่มันบังแสง หญ้าก็จะบ่ค่อยขึ้นนี่ครับ ดอกกระเจียว แต่ว่าปีนี้ยังดอกบ่ค่อยหลายนะครับ เพิ่งขยายออกมาปีกายนะครับ นี่ครับ หน่อนี่ อู้ อันนี้กำลังพอดีเลยครับ นี่ครับ หน่อใหญ่ แต่ว่าบ่ยาวแฮงนะครับ กำลังพอดีกินนะครับผม ก็จะประมาณนี้เด้อครับ ทางนี้ก็มีอยู่หน่อหนึ่ง แนมเห็นแบบนี้ครับ โอ้ สองหน่อ ต้นสามพุ้น นี่ครับ ใบไม้ ใบไผ่บัง นี่ครับ หน่อหนึ่ง นี่หน่อสอง หน่อสาม หน่อสี่พุ้นครับ ถืกฝนนะครับ ยาวเร็ว ใหญ่เร็วนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ ก็บ่มีอิหยังหลายนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องบ้านสวนโฮมฮัก channel แหน่เด้อครับพี่น้องครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ